ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณครับผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ ด้วยความเคารพครับท่านประธานการอภิปรายของผมต้องบอกว่าทั้งการวิพากษ์วิจารณ์ ด้วยความสุจริตแน่นอนนะครับ ทำในฐานะผู้แทนปวงชนจริงๆแล้วก็ ไม่มีคำหยาบไม่มีเสียดสีไม่ได้อาฆาตมาตร้ายอันนี้ต้องออกตัวก่อนเลยครับ เพราะว่าผมกำลังจะขออนุญาตชี้แจงคำวินิจฉัยส่วนตนของผม ต่อประโยชน์ความคุ้มค่าที่ ศาลรัฐธรรมนูญมีต่อประเทศนี้ว่ามันคุ้มกับเงินภาษีประชาชนหรือเปล่าตามรายงานฉบับนี้นะครับ ก็ต้องเรียนผ่านไปยังตัวแทนที่มารับหน้าแทนคน9คนด้วยนะครับก็ฝากเรื่องนี้ไปยัง คนทั้ง9คนนั้นด้วยท่านประธานครับขอสไลด์ด้วยนะครับงบประมาณศาลรัฐธรรมนูญครับถ้าดูจากกราฟเนี่ย ตั้งแต่ปี57ถึง65นะครับ จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ ปี57ครับ ก็เพิ่งทำรัฐประหารมาแมป ก็อยากได้มงของคำมงรัฐาธิปัตย์นะครับมันก็อาจจะจำเป็นจะต้องมีอะไรตอบแทนหลังจากนั้นม.44 มันก็ใหญ่กว่าครับทำอะไรไม่ได้จนปี62มีเลือกตั้ง งบประมาณทะยานขึ้นเลยครับทีนี้ แล้วก็ขึ้นพุ่งพรวดแบบ ไม่มีอะไรที่ เปลี่ยนไปเลย ท่านประธานครับปี63เนี่ยตามรายงานเนี่ยนะครับ ท่านมีคดีเข้ามาทั้งหมด104คดี หน้าถัดไปนะครับท่านวินิจฉัยสำเร็จไป20คดีครับ ที่เหลือ84คดีก็คือวินิจฉัยว่าไม่รับ นี่ตกคดีละ 14.8 ล้านบาทเลยนะครับ คดีง่ายๆทั้งนั้นนะครับ มาดูผลงานเด่นๆครับ จากตัวอย่างในจาก20คดีนี้นะครับอันนี้ข้ามไปเลยครับอันนี้มีเพื่อนสมาชิกพูดแล้วผลงานปี63เนี่ยครับตามเล่มนี้เลยครับ เริ่มจากฝ่ายรัฐบาลครับเสียบบัตรแทนกันท่านบอกว่าให้ลงคะแนนใหม่ได้ คดีกลางที่ภูเก็ตก็ไม่ผิดสสร่วมรัฐบาลพาผู้บริหารโรงพยาบาลไปพบกับรัฐมนตรีสาธารณสุขไม่ผิดสสรัฐบาลเร่งรัดกรมป่าไม้ไม่ผิดสสรัฐบาลหลายคนถือหุ้นสื่อก็ไม่ผิดภรรยารัฐมนตรีถือหุ้นบริษัทคู่สัญญารัฐไม่รับฟ้อง นายกรัฐมนตรีอยู่บ้านฟรีไฟฟรีน้ำฟรีรับประโยชน์เกิน 3,000 บาท แต่ว่าถูกต้องตามระเบียบกองทัพบก ท่านประธานครับ ถามว่าผมตกใจไหมก็ บอกตามตรงครับว่าไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะครับที่เห็น กฎหมายระเบียบภายใน หน่วยงานระดับกรมมันใหญ่กว่ามีศักดิ์ที่ใหญ่กว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ตกใจครับเพราะว่าเบี้ยวกว่านี้ก็เห็นบิดมาแล้ว 2-3 วันที่ผ่านมาครับท่านประธานหน้าถัดไปเลยนะครับ ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วครับว่าพรกฉุกเฉินมันก็ใหญ่กว่า รัฐธรรมนูญ ย้อนไป 15-16 วันที่ผ่านมานู้นนี่ ก็ชัดแล้วว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีศักดิ์ใหญ่กว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเหมือนกัน จากคำวินิจฉัยเรื่องสมรสเท่าเทียม ท่านประธานครับนี่คือผลงานอีกด้านหนึ่งนอกจากด้านเมื่อสักครู่นี้ เรื่องแรกสสธันวาลินครับสุขพิสิทธิ์สิ้นสภาพสสจากกรณีถือหุ้นสื่อเหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่ง ที่เป็นเรื่องเด่นคือการยุบพรรคอนาคตใหม่เพราะว่ากู้เงิน แล้วก็เงินกู้เท่ากับรายได้หน้าถัดไปครับ ท่านประธานครับพี่น้องประชาชน6,200,000 กว่าคน ก็โดน ทุบเจตนารมณ์ทิ้ง นี่คือเจตนารมณ์ทางประชาธิปไตยที่ เขาใช้อำนาจตัวเองในการเลือกพรรคการเมืองท่านก็ยุบพรรคการเมืองท่านประธานครับถ้าท่านไปศึกษา ต่างประเทศบ้างนะครับอะไรที่มันเป็นสากลเนี่ยไม่ใช่ไปศึกษาย้อนไปนู่นไปไกลถึงอยุธยา เงินงบวิจัยท่านตั้งเยอะตั้งแยะไปศึกษาสิครับต่างประเทศทำยังไงหลักสากลทำยังไง ยุบพรรคมันเป็นเรื่องดีเหรอ ท่านไปที่ไหนเขาก็บอกว่ายุบพรรคมันเป็นการทำลายประชาธิปไตยทั้งนั้น ประชาชนรวมตัวกันมีอุดมการณ์ตรงกันเลยเกิดเป็นพรรคการเมืองขึ้นมานั่นคือที่มาของคำว่าพรรคการเมือง ท่านไป จำกัดไปตัดสิทธิ์นี้ไม่ได้ พรรคการเมืองจะถูกยุบเองโดยอัตโนมัติครับถ้าประชาชนไม่เลือก ท่านไม่ต้องมายุบแทน มันไม่ใช่หน้าที่เลย หน้าถัดไปครับ งานอีกด้านหนึ่งครับที่ผมเพิ่งเปิดดูสดๆมันร้อนๆเลยเมื่อวานนี้เองท่านมีโครงการทำแชทบอทในเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญ หรือที่อาจจะเรียกว่าเว็บไซต์กิโยตินก็ได้นะครับ6 ล้านบาท6,100,000 บาท ซึ่ง ในรายงานนี้ก็บอกว่าท่านให้คำปรึกษาผ่านเว็บไซต์เนี่ยที่มีประชาชนสงสัยเนี่ย มากถึง2เรื่องถ้วนต่อปี ท่านจะลงทุน6,100,000 บาททำแชทบอท หน้าถัดไปครับ อันนี้เป็นโครงการที่ผมตกใจครับที่เห็นเมื่อวานนี้เองครับเพิ่งลง โครงการศึกษาวิจัยเรื่องผลผูกพันกับคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญ2.5 ล้านนะครับหน้าถัดไปครับ อยู่ในงบก้อนเดียวกันครับโครงการศึกษาวิจัยกระบวนการรูปแบบการจัดทำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหน้าถัดไปครับ นี่ก็วิจัยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา213ในกรณีละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนและเสียหายทางจิตใจ อีกล้านบาทท่านประธาน ทำไมมันคุ้นๆกับคำเหล่านี้ เหมือนท่านพยายามจะหา เหตุผลมา support คำวินิจฉัยของตัวเองอยู่เลย แล้วท่านกำลังปั้นคำนี้อยู่นะครับไอ้คำว่าทำให้เดือดร้อนแล้วก็เสียหายทางจิตใจเนี่ยมันกำลังเป็นเด็กปั้นท่านเลย คำนี้ไม่เคยมีนะครับเสียหายทางจิตใจเนี่ยอย่างนี้ เมื่อคืนแมนยูเสมอ 1-1 ใครล้อแมนยูนี่ผมฟ้องเลยนะครับ กระทบจิตใจผมนะครับ เอาอย่างนั้นเหรอครับ ท่านประธานครับท่านงานเหล่านี้ท่านไม่จำเป็นต้องจ้างใครมันหน้าที่ท่านอยู่แล้วจ้างทำไม ถ้าท่านให้คำตอบเรื่องเหล่านี้ไม่ได้นะครับ ถึงขนาดจะต้องใช้เงินภาษีประชาชนอ่ะเป็นล้านๆอ่ะ ไปแสวงหาคำตอบเหล่านี้จากมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็ท่านก็ให้อาจารย์เหล่านั้นมานั่งบัลลังก์แทนท่านดีกว่า มันเป็นเรื่องที่ท่านต้องตอบได้อยู่แล้วท่านเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คือผมยอมใจในความพยายามของทั้ง9ท่านจริงๆนะครับเพื่อให้ได้เป้าหมายที่ท่านต้องการเนี่ยท่านเสาะแสวงหาคำอธิบาย ไปไกลถึงสุโขทัยอ่ะ ท่านทราบไหมครับเพนกวินไม่ใช่คนสุโขทัยนะครับ เขาเป็นคนลำปางครับ กษัตริย์ก็คนละคนกับพ่อขุนรามแน่นอน อานนท์เป็นคนร้อยเอ็ดครับ ก็มีเจ้าร้อยเอ็ดนะครับกษัตริย์เขาไม่ได้ชื่อขุนศรีอินทราทิต ท่านจะไปไกลขนาดนั้นทำไม เรื่องง่ายๆแค่การเสนอกฎหมายเนี่ย มันจะกลายเป็นการล้มล้างการปกครองได้ยังไงผมไม่เข้าใจ มันง่ายถึงขนาดที่ท่านต้องอธิบายถึง 30-40 หน้าเลยเหรอครับ ว่ามันล้มล้างการปกครองยังไง คือ ท่านไม่สังเกตเหรอครับหลายปีมานี้เนี่ย อีกนิดเดียวครับท่านประธานหลายปีมานี้เนี่ยมีแค่
ครับจิรัฏฐ์ฮะจิรัฏฐ์ด้วยความหวังดีนะครับด้วยความปรารถนาดี
มี ครับผม ครับ
ฮะคำวินิจฉัยศาลต้องระวังฮะ
ครับ
เชิญนะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ขอไม่เกิน1 นาทีครับท่านประธานคือผมอยากจะเรียนว่าคำว่าระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยเป็นคำที่ถูกรีพีทพูดย้ำซ้ำไปซ้ำมาจากศาลรัฐธรรมนูญบ่อยมากในรอบหลายปีมานี้ ประชาชนเขาไม่เห็นต้องพูดคำยาวๆแบบนี้กันเลยครับเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเรามี พระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่ท่านทราบไหมครับความหมายของมันคืออะไรท่านพูดแต่คำว่าระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยแล้วก็ให้ความสำคัญกับอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นสับเซต ของประชาธิปไตยที่ท่านไม่ได้สนใจ ท่านจะปกป้องแต่คำหลังแต่คำหน้าท่านทิ้งไปเลย แล้วประชาธิปไตยอยู่ไหนล่ะครับประชาธิปไตยมันก็คือประชาธิปไตยครับจะอยู่ในรูปแบบรัฐเดี่ยวที่มี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรืออยู่ในสาธารณรัฐที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขมันก็คือประชาธิปไตยมันไม่ได้ทิ้งแก่นนี้ครับ แต่ท่านต้องให้ความสำคัญกับคำว่าประชาธิปไตยด้วย ท่านประธานครับในการปกครองระบอบประชาธิปไตยหากองค์กรใดที่มีอำนาจมากเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากตามครับต้องมาพร้อมกับกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลที่มากตามและต้องยึดโยงกับประชาชนอย่างแนบแน่น เพื่อให้ได้ความชอบธรรมในการใช้อำนาจแต่หากปราศจากความชอบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามธรรมดาเป็นเรื่องปกติและเมื่อไร้ซึ่งศรัทธาจากประชาชนท่านจะหนีความล่มสลายนี้พ้นยังไงครับผมไม่เข้าใจ ผมเรียนด้วยความเคารพครับ ศาลรัฐธรรมนูญสำคัญกับประเทศนี้หากท่านทำตัวทำ หน้าที่ให้มันตรงตามเจตนารมณ์ที่เกิดศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมายังไงฝากไปถึงตุลาการทั้ง9ท่านด้วยครับผู้มาชี้แจงขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ